สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยจิติสุมนค่ะ
Oh, her eyes, her eyes make the stars look like they're not shining. Her
เวลาว่างก็ชอบกินเที่ยวช้อปปิ้งไปเรื่อยๆค่ะ การดูแลสุขภาพของพลอยนะคะพลอยจะเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะ หลังจากรับประทานอาหารแล้วนะคะพลอยก็จะเลือกดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรโอตองนี่แหละค่ะ
I know, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so, it's so sad to think that she don't.
ค่ะที่พลอยเลือกดื่มโอตองเนี่ยนะคะเพราะว่าพลอยเป็นคนชอบดูแลสุขภาพมาจากด้านในค่ะแล้วก็ในโอตองเนี่ยจะมีสารสกัดจากธรรมชาติเยอะแยะเลยค่ะก็อย่างเช่นชาเขียวแล้วก็คาวตองซึ่งในสารสองตัวนี้ค่ะจะมี antioxidant ค่ะช่วยขจัดสารพิษในร่างกายแล้วก็เวลาพลอยได้ดื่มไปแล้วเนี่ยพลอยรู้สึกว่าผิวของพลอยเนี่ยมันดูสดชื่นเปล่งปลั่งมากขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญช่วยกระชับด้วยนะคะ
The way you are.
ทำไมพลอยถึงต้องเลือกดูแลตัวเองเหรอคะ ก็เพราะในปัจจุบันเนี้ยนะคะ เวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็จะเจอสารพิษเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นควันรถหรือว่าแสงแดด แล้วเวลาเราได้สูดหรือว่าดมเข้าไปเนี่ยนะคะ จะทำให้มันสะสมในร่างกายค่ะ ถ้ามันสะสมในร่างกายแล้วเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยสุขภาพแย่ลงไปด้วย อาจจะทำให้หน้าแก่ผิวเหี่ยวย่น แล้วก็อาจจะทำให้เกิดโรคต่างๆขึ้นได้เยอะแยะเลยค่ะ
Day if she'd let me. Her laugh, her laugh, she hates, but I think it's so sexy. She's so beautiful.
ค่ะในสมัยนี้นะคะสาวๆอะค่ะชอบขาวแบบว่าขาวเป็นนีออนหรือว่าขาวเป็นกระดาษอะค่ะพลอยว่าไม่สวยอะค่ะพลอยว่าถ้าสมมุติว่าขาวเนี่ยเราควรจะขาวมาจากข้างในขาวแบบมีสุขภาพดีดีกว่าค่ะ
For then just stay the same. So don't even bother asking if you look.
มีคนทักว่าหน้าเด็กไหมเหรอคะก็มีเยอะนะคะบางคนเนี่ยมาเรียกเราว่าน้องเราก็อุ๊ยไปแอบรู้มาว่าคนนี้เป็นน้องเรามากกว่าอีก <laughs> หรือไม่บางคนเนี่ยก็จะเดินมาถามเราว่าหน้าเด็กแบบเนี้ยผิวเราเด็กด้วยหรือเปล่าเราก็เลยบอกว่าก็ลองจับดูสิเขาก็เลยมาจับผิวเราแล้วก็บอกว่าอุ๊ยเด็กทั้งหน้าทั้งผิวเลย
And when you smile, the whole world stops and stares.
พลอยว่าเรามาเน้นกันในเรื่องสุขภาพดีกว่าค่ะอย่าไปสนใจการขาวใสเกินจริงเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าเราดีมาจากข้างในข้างนอกก็จะดูดีไปด้วยแล้วก็จะทำให้เราดูเปล่งปลั่งไปดูเป็นธรรมชาติค่ะและที่สำคัญจะได้หน้าเด็กแบบนี้ด้วยนะคะ